สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาแนะนำแคนของผมกันซึ่งแคนผม ก็เพิ่งสร้างมานะขอให้ทุกคนเข้ามากัน แคนของผมชื่อ of hunter tiw s นะฮะ ก็อยากให้เข้ามากัน ซึ่งผมก็ได้มาเชิญชวนทุกคนก็มาในแคนผมซึ่งผมก็ ยังกากอยู่นะ ยัง โล่ silver อยู่เลย แต่ก็อยากเชิญให้เข้ามากัน ถึงแม้ว่า เรามาเป็นสมาชิกกันในเหอะ แบบกันเองในครอบครัวเข้าใจป่ะ เข้ามาปุ๊บผมก็จะ ส่วนใหญ่ที่ผมจะแจกก็มีธนูกับดาบนะ แต่ถ้าคุณอยากได้อะไรก็ขอมา ผมก็พอจะมีอยู่ งั้นวันนี้ผมจะลองไป ตีด้วยตัวกระจอกกระจอกของผมแค่นี้ ก่อน โอ้โหไม่น่าใช่ นี่ก็ นี่ผมจะตีเล่นตีเอาโล่นะ คือ แป๊บนะ อันนี้น่าจะตีแตกไหมเนี่ย ไม่น่า บ้านกะตีแตกแน่นอนเว้ย ตีแตกไม่ด้วย อย่าเพิ่งนะเว้ย อย่าเพิ่งนะเว้ย นึกว่าจะตายไปแล้ว อย่าเพิ่งนะเว้ย วิ่งกันคนละทิศคนละทางเลยฟอฟอฟอ49 49เฮ้ยอยากปล่อยโอ้โห นี่ความฉลาดตรงนี้เนี่ยวิ่งไปหาวิสาทาวเวอร์เนี่ย บ้านมันฉลาดไหมเนี่ย นี่บ้านมันเรียกฉลามไม่ใช่ ว่าแล้วจะอะไรกัน ช่างเถอะ เราก็ตีแค่นี้แหละ แพ้อยู่แล้ว โอเควันนี้เราก็มาฝากแคนผมไว้กัน โอเคตอนนี้ดูซิใครทะเลาะกันบ้างโอเคไม่มีใครทะเลาะกัน งั้นผมก็ลาคลิปไปด้วยเวลา4 นาที